ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับมาเริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้จะเป็น พระพิมพ์ปาฏิหาริย์นะครับนี่ฮะ ออกวัดพระปรางนะครับนี่ฮะปี 2515 นะครับหลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกนะครับ นี่ด้านหลังจะมี เนี่ยตาวัดพระปรางนะครับนี่ฮะ นี่ข้างหลังก็จะเขียนว่าวัดพระปรางนะครับ นี่ฮะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเป็นพิมพ์ปาฏิหาริย์ ซึ่งสร้างน้อยนะครับ องค์ค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับมีทั้งเนื้อดินสีแดงเนื้อผงใบลานนะครับ นี่ฮะ นี่องค์หนานะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ พิมพ์ปาฏิหาริย์นะครับปี 15นะครับออกวัดพระปรางนะครับ องค์ต่อมานะครับ นี่องค์นี้เป็นพระศิวลีพิมพ์จัมโบ้นะครับ นี่ฮะเป็นทูโทนนะครับพระศิวลีจัมโบ้นะครับเนี่ยมือด้านนี้นะตรงข้อศอกเนี่ยจะมีกาน้ำนะครับนี่มะเท้าจะใหญ่อ้วนนะครับเนี่ยน่องเป็นปรีอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ นี่มีย่ามมีบาทอย่างนี้นะครับแบกกรดนะมีลูกประคำนะครับ นี่มองเห็นเม็ดตาเห็นใบหูนะครับ นี่ องค์อ้วนอวบอ้วนนะครับเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือนะครับ รอยกดรอย ปาดเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยพระศิวลีพิมพ์จัมโบ้นะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะครับ นี่องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระสันนะครับลีลาสันพระสันยืนนะครับนี่ฮะ นี่หลวงพ่อกวยท่านก็ได้นำ มวลสารเก่ากุเก่าของพระสันบดลงไปด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ลีลาย่างก้าวนะครับทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ดีทางด้านเมตตาค้าขายคงกระพันชาตรีนะครับพระสันของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาทางไลน์กันได้นะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระสันนั่งนะครับนี่ พระสันนั่งนะครับท่านั่งมารวิชัยนะครับ นี่องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเนี่ยด้านหลังจะมีรอยปาดรอยกด รอยนิ้วมือนะครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ เป็นพระสันที่ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ถ้าติดชัดๆจะมองเห็นเมตตานะครับนี่ฮะ ถ้านั่งมารวิชัยนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามานะครับ แถวที่2จะเป็นสมเด็จนะครับนี่ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่หูใบสีพิมพ์โบราณนะครับฐาน3ชั้นนะครับ เนื้อผงพุทธคุณแก่น้ำมันนะครับนี่ฮะพระสมเด็จพิมพ์โบราณหลวงพ่อกวยนะครับนี่สังเกตดูแขนนะครับแขนจะกางๆออกอย่างนี้นะครับหักศอกแล้วโค้งลงมานะครับพิมพ์นี้นะครับสร้างไม่เยอะนะครับ นี่พระสมเด็จพิมพ์โบราณนะครับนี่ของหลวงพ่อกวยนะครับรอยนี้ก็จะเป็นรอยกรอบเดิมนะครับนี่กรอบเดิมจะเหมือนคล้ายๆรูปใบโพธิ์นะครับ นี่เนื้อยังเก่านะครับเนี่ยท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศชัยโยนะครับ ฐาน9ชั้นนะครับนี่หูใบสีอย่างนี้นะครับ นี่เนื้อผงพุทธคุณแก่น้ำมันนิดๆนะครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้นะครับนี่ หลวงพ่อกวยก็เอามาถอดทำพิมพ์ของท่านนะครับ มีหลายเนื้อนะครับมีทั้งเนื้อผงน้ำมัน เนื้อผงพุทธคุณนะครับองค์นี้เป็นผงพุทธคุณแก่น้ำมันนิดๆนะครับ เนี่ย ชั้นนี้มีความคมชัดนะครับกดติดคมชัดนะครับ อกนี่จะเป็นร่องเหมือนฟันเลยนะครับนี่ฮะบริเวณหน้าอกของ องค์พระนะครับ นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาครับ แล้วก็องค์ต่อมานะครับ นี่องค์นี้จะเป็นปกโพย้อยเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่สมเด็จ พิมพ์ปกโพย้อยฐานล่องนะครับสร้างเมื่อปี 2512 นะครับ นี่ฮะ นี่ จะเห็นนะครับปกโพย้อยลงมาอย่างนี้นะครับสองข้างนะครับ สื่อถึงความร่มเย็นเป็นสุขปกปักรักษานะครับ นี่ฐานชั้นแรกนะครับจะมีร่องตรงกลางนะครับ ปกโพย้อยฐานร่องนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ แล้วก็องค์ต่อมานะครับ พระสมเด็จฐาน3ชั้นนะครับนี่ด้านหลังจะเป็นนี่ยันนะครับยันนโมพุทธายะปั๊มไปข้างหลังเป็นหมึกสีแดงนะครับ สร้างเมื่อปี 2515 นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ นี่ฮะ พบเจอได้น้อยนะครับท่านใดสนใจนะครับ นี่ทักกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็องค์สุดท้ายนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับ พิมพ์สมาธินะครับเนี่ยสมาธิ พิมพ์แหวกม่านพิมพ์สมาธิไม่มีรัศมีนะครับสังเกตดูนะครับ นี่มองเห็นใบหูคมชัดพระเกศคมชัดนะครับด้านข้างจะไม่มีรัศมีนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ถือว่าหายากนะครับเนื้อจะแห้งนะครับ นี่ท่านใด สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับนี่ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ รอยคูดรอยปาดเป็นธรรมชาตินะครับนี่ พระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์สมาธิไม่มีรัศมีนะครับ นี่สวยงามนะครับหายากนะครับพบเจอได้น้อยนะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0966731624 นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0991841563 นะครับ และฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ